เหมือนติ๊นาได้น้องชายเพิ่มคนนึงเลยค่ะก็ ก็ที่ผ่านมาติ๊นาถือว่ามันเป็นบทเรียนละกันคือติ๊นาก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่สำคัญต้องขอโทษทางครอบครัวน้องบิวแล้วก็ตัวน้องบิวด้วยนะคะก็คือเป็นเป็นบทเรียนครั้งสำคัญเลยที่แบบ คือคือเราประมาทจริงๆแหละแล้วเราก็ต้องขอโทษแบบ ทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่แบบ ที่ทำให้น้องบิวเจ็บตัวแล้วก็เสียเวลาด้วยค่ะแล้วตอนนี้คือมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้แบบ มีสติมากขึ้นค่ะถือว่าเป็นบทเรียนครั้งครั้งใหญ่เลย
อย่างที่ก่อนหน้านี้ล่ะมันก็มีหลายกระแสว่าเราอาจชนแล้วหนีเมาแล้วขับอะไรอย่างเงี้ยติ๊นาอยากอธิบายตรงนี้ยังไงบ้าง
อืม จริงๆอยากจะบอกทุกคนเลยคือชนปุ๊บคือเกิดเหตุปุ๊บคือติ๊นาก็คือทำทำตามขั้นตอนทางกฎหมายนะคะก็เป็นไปตามที่ เจ้าหน้าที่ บอกค่ะแล้วก็หลังจากนั้นคืออีกวันหนึ่งชนปุ๊บสิบห้า สิบหกปุ๊บเราก็ได้ไปเยี่ยมคู่กรณีเลยก็คือเอาจริงๆติ๊นาไปเยี่ยมกับ มีเพื่อนด้วยแล้วก็มีทางผู้จัดการด้วยค่ะก็จริงๆมันอาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่สวนทางกันแบบเราไปเยี่ยมแล้วเราไม่เจอทางครอบครัวเขาแล้วตอนนั้นติ๊นาก็คือประสานงานกับทางประกันตำรวจด้วยค่ะว่าแบบติดต่อทางครอบครัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเอาจริงตำรวจก็แบบ search หาข้อมูลอะไรเงี้ยก็ก็คือทางตำรวจก็ติดต่อไม่ได้คือประสานงานเรียกได้ว่าแบบเขาเรียกว่า misunderstand ดีกว่าค่ะ
อย่างบางอันก็บอกว่าเหมือนเราพอชนเสร็จเหมือนเรายังไปเที่ยวต่อด้วยบางบางคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อย่างติ๊น
ก็จริงๆอาจจะเป็นการเข้าใจผิดเพราะว่าทางทางฝ่ายทางครอบครัวคุณแม่ได้มีการสัมภาษณ์นะคะแล้วคุณแม่อยู่อยู่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเอาจริงๆแล้วชนปุ๊บอีกวันหนึ่งก็ได้ไปเยี่ยมน้องบิวเลยแล้วก็ไม่ได้มีการไปเที่ยวต่อค่ะเพราะว่ารูปที่ในสื่อมาลงเป็นรูปงานก่อนหน้าที่เราจะชนนะคะ
อย่างเรื่องนี้มันหนักกับเราขนาดไหนครับเพราะว่าโดนกระแสแบบโจมตีหนักมากเลย
เรียกได้ว่าหนักแบบ
หนักสุดเลยป่ะ
หนักสุดเลยค่ะที่แบบเจอมานอกจากแบบลองจากเรื่องคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะก็ ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็ขอโทษทุกคนขอโทษทางครอบครัวน้องบิวขอโทษ เอ่อ ทุกคนเลยที่ทำให้ผิดหวังค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากจะขอโอกาสเพราะว่าคือบทเรียนครั้งนี้มันทำให้ติ๊นามีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำให้เราแบบ มีสติจริงๆอะค่ะ
อย่างบางคนก็มีคำถามว่าเอ้ยเราเมาแล้วขับหรือเปล่าในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆเอ่อต้องบอกว่าจริงๆเราเราเราเจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าเรามีสติก็คือไม่ได้มีการเป่าอะไรเกิดขึ้นหน้างานค่ะแล้วก็พอชนปุ๊บแล้วก็ดำเนินคดีตามตามทางกฎหมายเรียบร้อยค่ะแล้วก็ได้แบบส่งตัวคนเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้คืออัปเดตล่าสุดคือตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้น้องหายเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณแม่เขาก็พูดเองว่าน้องแบบ จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าสุดคุณแม่โพสต์ Facebook ว่าแบบเหมือนได้ลูกสาวเพิ่มคนหนึ่งทุกวันนี้หนูก็ยังเทคไลน์คุยกับคุณแม่เพราะคุณแม่เขาอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการโทรคุยอัปเดตกันแล้วก็แบบ เราก็ยังมีการจัดนักกายภาพให้น้องอยู่ค่ะเรื่อยๆแล้วเราก็ไปมาหาสู่กันทุกอาทิตย์
อย่างก่อนหน้านี้เหมือนมีความเข้าใจผิดกับคุณแม่ด้วยใช่ไหมช่วงแรก
ใช่ค่ะเหมือนเรา เอ่อเรียกเรียกว่าแบบไม่ได้มีการติดต่อไม่ได้มีการโทรคุยกันดีกว่าแล้วพอย้ายโรงพยาบาลปุ๊บ ได้เจอทางครอบครัวน้องบิวเจอคุณพ่อเจอญาติค่ะแล้วก็เราก็ได้มีการแบบคุยทางไลน์กับคุณแม่ค่ะก็ได้แบบปรับความเข้าใจแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบโอเคค่ะ
อย่างนั้นตอนนี้พอเขาใกล้หายดีแล้วอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกยังไงบ้าง โล่งไหม
ก็ ก่อนอื่นเลยรู้สึกรู้สึกเสียใจอยู่ที่มันเป็นแบบ เป็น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 เรื่องที่เราแบบประมาทจริงๆตรงนี้แล้วก็ อยากจะขอบคุณ ครอบครัวน้องบิวเลยที่ให้โอกาสติ๊นาเลยนะคะแล้วก็เหมือนเราได้ คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่มอีก อีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็ได้น้องชายเพิ่มจริงๆอะค่ะ
แต่ทุกวันนี้ยังมันยังมีหลายคนไม่เข้าใจอยู่ไหมยังมีแบบมาเม้นด่าเราอยู่ไหมว่าแบบเรื่องนี้แบบไม่อะไรเงี้ยมีอยู่ไหม
ก็ก็อาจจะมีบ้างทาง Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเราก็ไม่ได้แบบ เข้าไปอ่านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเลื่อนผ่านเห็นก็ก็อาจจะเห็นบ้างมีบ้างค่ะปะ
เออ
อย่างที่ผ่านมาเราเราก้าวข้ามกับคำด่านี้ยังไงบ้างเพราะมันค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ไป จริงๆนอนไม่หลับเลยอาทิตย์แรกคือเป็น panic แบบ คนไม่รู้ที่เป็นอย่างเงี้ยคือเนื้อตัวสั่นอย่างเงี้ยเป็นเดือน
โอ้
แล้วก็ ก็เลยคือปกติทานทานยาซึมเศร้าอยู่แล้วไปหาหมออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคืออยู่ดีเหมือนมันเรา เรากำลังแบบดีขึ้นแล้วเรามาเจอเรื่องเรื่อง สะเทือนใจเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบมันก็แบบกลับไปจุดเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็ก็มีสติมากขึ้นนะคะก็พยายามแบบหาที่พึ่งทางใจไม่ว่าจะเป็นแบบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆก็ทำบุญแล้วก็ชวนน้องบิวไปทำบุญด้วยก็คือออกจากโรงพยาบาลเราได้ชวนน้องบิวไปไปมูลนิธิเด็กอ่อนไปทำบุญด้วยกันค่ะ
ณวันนี้กล้าขับรถหรือยัง
ก็ก็ต้องขับเพราะเราต้องทำงานอะแต่พอขับปุ๊บเราก็กล้าๆกลัวๆแบบวินาทีแรกหลังจากที่เกิดเหตุเรา ขับแบบ
มันมีความประมาท
ช้ามาก
เออ
มันแบบ
อืมมีมีสติใช่ค่ะ
มันไม่ไว้ใจตัวเองอย่างเงี้ย
เราอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจเราไหมอยากมา ทีนี้บ้างเลยครับ
ก็ติ๊นาอยากจะ ขอโทษทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอโอกาสเพราะว่าตอนตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันเป็นบทเรียนแล้วเราจะไม่ประมาทแบบนี้อีกแล้วแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วก็ช่วยทำให้ติ๊นามีสติมากขึ้นแล้วก็ ที่สำคัญนะคะก็ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อครอบครัวน้องบิวที่เข้าใจแล้วก็น้องบิวนะคะแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ อยากจะบอกว่า ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณน้องบิวเลยค่ะขอขอ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยมันแบบคือเราไม่รู้ว่าเราจะก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาได้ยังไงเลยเพราะว่าวันนั้นเราไม่คิดว่าเราจะ ผ่านมันมาด้วยซ้ำมาเราเราเราคิดว่าเรา เอาจริงๆเคยเคยแอบคิดว่าแบบอยาก ไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบ แต่พอเราแบบ ขอบคุณทุกโอกาสขอบคุณโอกาสจากครอบครัวน้องบิวที่ที่ให้เราอะค่ะแล้วก็ทำให้เราแบบปรับปรุงตัวดีขึ้นแล้วก็แบบมีสติมากขึ้นจริงๆค่ะ
แล้วในเรื่องของคดีตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขามีการได้เอาผิดเราไหมหรือว่าในส่วนของเรื่องขับรถประมาทอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆในเรื่องส่วนของคดีเราก็ยอมรับผิด ว่าเราประมาทค่ะแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็อยู่ในการไกล่เกลี่ยกันค่ะ
ก็คือทางครอบครัวเขาก็ไม่ได้แบบเอาผิดเพิ่มเติม
ค่ะก็ยังมีอ่าเราก็ยังคุยกับทางครอบครัวเขาแล้วก็ทางทนายคุณแม่ค่ะก็ก็ไกล่เกลี่ยกัน เรียบร้อยค่ะ
แล้ววันนี้ถือว่าสบายใจขึ้น
วันนี้สบายใจขึ้นเราก็แบบ เอาจริงเหมือนเหมือนเราแบบ ไม่รู้จะพูดไงอ่ะคือเราแบบได้น้องชายเพิ่มจริงๆคนนึงแล้วก็แบบน้องบิวเขาก็เรียกแบบที่เรียกเราว่าแบบพี่นา
เออ
เราก็เป็นแบบพี่นาของน้องบิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนชีวิตเราค่อนข้างจะเจออะไรหนัก
อืม ค่ะก็ จริง <laughs> ก็ ก็ ค่ะ <laughs> พูดไม่ออกเลย
ๆไม่ออก
อืมก็
พี่นาแต่ว่าของในในในเรื่องของคดีความเรามีบทลงโทษอะไรของเราในส่วนของเราไหมครับ
บทลงโทษใช่ไหมคะก็จริงๆคือ เอ่อจริงๆอ่ะตั้งใจว่าหลังจากเคลียร์เสร็จปุ๊บน้องบิวกลับบ้านเรียบร้อยเราตั้งใจจะบวช สองอาทิตย์ แต่ว่าตอนนี้มันยังเคลียร์กันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็รอเคลียร์อะไรให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จะบวชแล้วตอนนี้คือติ๊นาก็ได้คุยกับทางบ้านน้องบิวว่าแบบเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นมีมีกรรมร่วมกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวรอแบบ
ค่ะ
เวลาที่เหมาะสมแล้วเราจะขอขมากรรมกับน้องบิวอย่างเงี้ยค่ะ
บวชนี่คือบวชโกนหัวเลยเหรอ
โกนหัวค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้จะมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะมาเลยค่ะ
เอามาเลย